เป้าหมายเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเกิดจากไอ้พวกต่อต้านไอ้พวกยุยงนะบอกราชวงศ์นั้นต้องขึ้นมาราชวงศ์นี้ต้องขึ้นมาต้องอย่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อทำให้ประเทศไทยเกิดความแตกแยก นะครับเราคนไทยก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง นะครับและ ไม่ว่าจะเป็นท่านอ้นไม่ว่าจะเป็นพระองค์ทีไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่10เป็นเพื่อยึดประโยชน์ของประชาชนทำประโยชน์เพื่อประชาชนนะครับไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อตัวเองนี่คือปัจจัยสำคัญของราชวงศ์จักรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของท่านอ้น นะครับท่านอ้นกลับมาประเทศไทยอีกรอบคราวนี้ก็มารอบที่3มีคนตั้งคำถามกับผมว่าท่านอ้นมาทำไม ต้องการอะไร
แต่น้องยิ้มเคยเห็นหลายรอบแล้วสินะ
ค่ะตอนเด็กๆหนูมาดูบ่อย
โอ้ นี่
ให้เห็นใกล้ๆเลยดูดิโอ้ยนี่ ใกล้เลยใกล้มากต่ำมากขนลุกขนลุก
ธรรมดาไม่มาใกล้อย่างนี้
ไม่ค่ะปกติเขาจะอยู่ข้างบน
ท่านชายหาดหนูมาดูที่นี่เป็นสิบสิบรอบค่ะไม่เคยเห็นครั้งไหนเยอะเท่าครั้งนี้
เยอะจริง
แล้วบินต่ำด้วย
เอาแปรขบวนเป็นรูปหัวใจชี้
อย่าหลงทางกลับบ้านนะ
เออ
รอบนี้ก็รอบที่3นะท่านอ้นเดินทางมานะครับ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเฮ้ยมันเกิดความขัดแย้งในวังหรือเปล่าท่านอ้นถึงเดินทางมานะครับ ในหลวงท่านคิดอย่างไร นะครับแล้วทำไมท่านอ้นเดินทางมานั้นมีเจตนารมณ์อะไร มาแย่งชิงราชบัลลังก์กันหรือเปล่าเกิดความขัดแย้งกันในวังเกิดขึ้นใช่ไหม นะครับแล้วทำไมจะมาแสดงตัวในช่วงเวลานี้หรือมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น คำถามต่างๆเนี่ยถูกถามทั้งผมแล้วก็พวกในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ถามกันเยอะเลย โดยเฉพาะคนปล่อยข่าวคือสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยปล่อยข่าวมาเยอะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนว่ามาทำไม คือเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะ ทั้งท่านอ้นพระองค์ทีนะฮะแล้วก็ท่านอื่นๆเนี่ย เป็นลูกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนี้คือข้อหนึ่งที่เราควรจะรู้ สอง ท่านอ้นมาเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์ใช่ไหมผมเรียนหุ้นส่วนไม่ใช่ ท่านก็มาของท่านปกติ นะครับแล้วก็หลังจากที่ไม่ได้เดินทางมายังประเทศไทยท่านก็อยากเดินทางมายังประเทศไทย ท่านก็มาปกติ นะครับแล้วก็ท่านก็มาทำภารกิจของท่านท่านบอกจะมาซื้อบ้านที่ประเทศไทย เมื่อท่านพร้อมก็จะมาซื้อบ้านจะมาตั้งสำนักงานในประเทศไทยจะมาตั้งกองทุนช่วยเหลือประชาชนในประเทศไทย จะเป็นการแย่งพระราชบัลลังก์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เพราะ อธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจคือมันไม่ใช่หนังนะอันนั้นคือชีวิตจริง นะครับเรื่องพระราชบัลลังก์เนี่ย มันอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในยุคสมัยนั้นๆในยุคนี้ก็ต้องเป็นรัชกาลที่10นะครับว่าท่านจะวินิจฉัยจะเอาลูกคนไหนลูกคนไหนอันนี้เป็นเพราะเราใช้หลักการสืบสันตติวงศ์ นะครับส่วนใครเหมือนหนังจีนนะส่วนใครเหมือนหนังไทยสมัยโบราณแย่งกันไปมันไม่มีนะมันหมดไปละ มันหมดไปละมียกตัวอย่างเอ้ยเหมือนอังกฤษหรือเปล่าไม่อยากไม่ใช่ ประเทศไทยไม่ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับท่านอ้นก็มาภารกิจตามปกตินะครับก็จะไป ภาคกลางเสร็จไปภาคใต้ภาคใต้เสร็จก็จะมาภาคเหนือมา ช่วงมาอยู่นะ1 เดือน นะครับมาถึงปุ๊บก็ไปสยามไม่เคยเดินสยามมานานตั้งแต่เด็กแล้วก็ไปเดินสยาม นะก็มีคนติดตาม มีคนดูแลสันติบาลก็ติดตามทหารก็ติดตามดูแลห่างๆนะครับเพื่อให้ความปลอดภัย กับท่านอ้น นะครับซึ่งท่านยังปัจจุบันยังไม่มีพระราชอิสริยยศนะครับ ในราชวงศ์จักรีเป็นทางการแต่ก็เป็นลูกนะครับ คือ พวก ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ปล่อยข่าวนะเรื่องของเสแดงโดนส่งโดนซ่อมคนละเรื่องนะพูดไปเรื่อย นะครับแล้วก็ปล่อยข่าวเรื่องท่านอ้น นะซึ่งผมก็ยินว่าท่านมาธรรมดา นะไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับคนไทยได้เห็นว่านอกจากมีพระองค์ทีก็มีพระองค์อื่นๆอีกนะเยอะแยะนะครับที่ ในอนาคตจะมีการสืบสันตติวงศ์ซึ่งก็เป็นไปตามลำดับชั้นนะก็ท่านพระองค์ทีก็ต้องเป็นชั้นแรกเลยล่ะนะหลังจากในหลวงรัชกาลที่9ก็มารัชกาลที่10พอรัชกาลที่10ก็ต้องมารัชกาลที่11มีคนตั้งคำถามรัชกาลที่11จะมีเหรอรัชกาลที่11จะเป็นใคร ยังไงรัชกาลที่11ก็เป็นพระองค์ที คือจบเลยนะ finish เลยตรงนี้เลย นะครับแล้วเมื่อไหร่อ่ะจะมีการตั้งพระบรมโอรสาธิราชคือพระองค์ทีขึ้นมา โดยส่วนใหญ่หรือตามกฎมนเทียนบานก็จะตั้งตอนที่อายุ20ปี คือบรรลุนิติภาวะ นะฮะนี่คือพวกเราควรจะรู้ว่าอ้าวทำไมพระองค์ทีไปเรียนต่างประเทศอ่ะ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9เนี่ย นะฮะถ้าเราเข้าใจหลักการบริหารบุคคล การบริหารบุคคลที่เข้ามาเป็นผู้นำประเทศในอนาคต มาเป็นประมุขของรัฐในอนาคต นะ รัชกาลที่9เนี่ย ท่านมีความลึกซึ้งลึกซึ้งเริ่มต้นจากรัชกาลที่10ท่านให้ไปอยู่ต่างประเทศเพื่อให้เป็นกระทำตัวอยู่กับสามัญชน ให้รู้ว่าการเป็นสามัญชนมันเป็นยังไง พอถึงเวลาเข้ามาทำการปกครองก็จะได้เข้าใจการเป็นสามัญชน พอรัชกาลที่ 10ทรงขึ้นครองราชย์ กลับมาเป็นพระมหากษัตริย์ ก็เอาลูกได้เรียนต่างประเทศได้เข้าใจความเป็นสามัญชน เพราะมาอยู่ในประเทศไทยเป็นสามัญชนไม่ได้ นะฮะ คือมนุษย์เรามันเลือกเกิดไม่ได้ นะครับแต่เลือกที่จะอยู่ ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือประสบนิกรทำได้ รัชกาลที่ 9 ทำอย่างไรไว้ รัชกาลที่ 10 ท่านก็ทำแบบนั้น นะครับซึ่งมันมีข้อดี ทำให้ พระองค์รัชกาลที่ 9 เข้าใจประชาชนรัชกาลที่ 10 ก็เข้าใจประชาชนรัชกาลที่ 11 ก็เข้าใจจะเข้าใจประชาชนมากขึ้น รอเพียงการบรรลุนิติภาวะ ส่วนลูกลำดับต่อๆมานะฮะ มีโอกาสจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ไหม ก็มีแต่ไม่ใช่เวลานี้อาจจะเป็นรัชกาล 12 13 14 นี่ก็ว่าไปในอนาคต นะครับหรือพระองค์ทีมีลูก นะฮะมีลูกก็เป็น ลูกของพระองค์ทีก็เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเพราะเป็นหลักการสืบสันตติวงศ์เนี่ยเข้าใจเราเอาหลักอันนี้มาจากอินเดีย นะครับก็ง่ายๆเลยท่านอ้นมาทำอะไรท่านอ้นมาประกอบภารกิจตามปกติไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเกิดจากไอ้พวกต่อต้านไอ้พวกยุยง นะบอกราชวงศ์นั้นต้องขึ้นมาราชวงศ์นี้ต้องขึ้นมาต้องอย่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อทำให้ประเทศไทยเกิดความแตกแยก นะครับเราคนไทยก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง นะครับและ ไม่ว่าจะเป็นท่านอ้นไม่ว่าจะเป็นพระองค์ทีไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10เป็นเพื่อยึดประโยชน์ของประชาชนทำประโยชน์เพื่อประชาชนนะครับไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อตัวเองนี่คือปัจจัยสำคัญของราชวงศ์จักรี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน